คือเรื่องของการขออโหสิกรรมที่คนเวลาทำบุญทำทานหรือสวดมนต์จะต้องขออโหสิกรรมทุกครั้งแต่อยากทราบว่าในความเป็นจริงแล้วเราให้อโหสิกรรมได้ไหมมันมีผลไหมต้องขอไหมแล้วถ้าเป็นมนุษย์กับมนุษย์ขออโหสิกรรมกับมนุษย์เทวดามนุษย์กับผีอะไรอย่างนี้
อืม
อโหสิกรรมมีผลไหมกับอีกเรื่องนึงคือ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทีละเรื่องทีละเรื่อง
ทีละเรื่อง
เอาเรื่องนี้ก่อน
ค่ะ
เรื่องนี้ก็ยาวแล้วแต่เอาสั้นๆพอ เดี๋ยวเวลาจะล่วงเลย อโหสิกรรมเนี่ยมันไม่มี โดยพุทธวจนะเนี่ยอโหสิแปลว่าได้มีได้เป็น เอโกสาวิสาวกานังสันนิปาโตอโหสิ มีการประชุมกันในหมู่สาวกเนี่ยหนึ่งครั้ง อ่าได้มีได้เป็นอโหสิเนี่ยมีการประชุมกันของสาวกหนึ่งครั้งคือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปได้เป็นกษัตริย์โดยชาติได้เป็นพราหมณ์โดยชาตินี่ใช้อโหสิ ดังนั้นเราใช้คำว่าอโหสิผิดมา ไปใช้ตามสาวกภาษิตพระเจ้าใช้คำว่าอภัยอภัยทาน อเวรทานอภยาปชาทาน ทานคือการให้อภัย ทานคือการไม่พยาบาท ทานคือการไม่เบียดเบียน ขณะที่โยมมีความพยาบาทโยมมีความเบียดเบียนโยมไม่ให้ทาน โยมไม่มีทานคือการให้และโยมไม่มีการให้อภัยอภัยทาน อันนี้คือคือทานอันหนึ่งที่เป็นนามธรรมละสูงขึ้นมาระดับหนึ่งละ เห็นไหม อันเนี้ยไม่เรียกอโหสิ มีผลไหมมีผล นั้นมีผลอยู่ที่คนคนนั้นเนี่ยให้อภัยไหม แต่ไอ้คนที่เราไปผูกเวรจองเวรเนี่ยหรือที่เขาอาฆาตเราผูกเวรเราอาฆาตเรา เขาอาจจะไม่อภัย ไม่ อภัยประชาทานให้เราก็ได้ ไม่ละการผูกพยาบาทไม่ละการผูกเวรกับเราก็ได้นั่นมันเรื่องของเขา
ไม่ต้องไปขอใช่ไหมคะไม่ต้องไปขออภัย
ขอแล้วใครจะให้ล่ะ
ขอขมากับผีหรือว่าบรรพบุรุษที่ตายไปแล้ว
แล้วใครจะให้ล่ะเขาจะมารับรู้โยมเหรอ เขาไปเป็นเปรตวิสัยไปเป็นเทวดาไปเป็นสัตว์นรกเขาจะมารับรู้อะไรกับเรา การขอของเรามีความหมายไหม มันก็เป็นการบนบานบนบวงสรวงไปอะไรไปเรื่อยเปื่อยไปอย่างนี้ ใช่ไหม เราขอแล้วใครเป็นคนดลบันดาลเดี๋ยวก็ไปเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิกรรม เกิดจากผู้อื่นบันดาลเข้าไปอีกใช่ไหม ไปขอให้เทพจัดการให้ด้วยนะให้เขาอโหสิให้ฉันให้เขาอภัยให้ฉันผิดอีกใช่ไหม ไม่ต้องสนใจเลยโยมไม่ต้องสนใจอืม
แล้วก็
แค่เราแค่เรา มันต้องเริ่มจากเราเนี่ยให้อภัย เข้าใจไหมส่วนเขาไม่ให้มันเรื่องของเขา
เป็นเรื่องของตัวเราเป็นหลักใช่ไหมคะ
เรื่องของแต่ละคนเป็นหลักเลย ถ้าเขาไม่ให้อภัยไม่ให้การผูกเวรไม่ให้การผูกพยาบาท อกุศลกรรมเกิดขึ้นแก่เขา
เป็นกรรม
พระเจ้าไม่ให้อกุศลกรรมเกิดขึ้นแก่คนคนนั้น ดังนั้นถ้าโยมเนี่ยให้อภัยทานอกุศลไม่เกิดขึ้นกับโยม โยมก็ไม่ต้องคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในเรื่องใด ที่กังวลอยู่แต่ไอ้คนเนี้ยอืมจะพยาบาทไอ้คนเนี้ยจะทำลายไอ้คนนี้มันให้พังพินาศจิตโยมก็จะฝังอยู่นี้เป็นอนุสัยเป็นอาสวะ ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวต้องไปด่ามันเดี๋ยวต้องไปแก้แค้นมัน โยมจะวนอยู่กับเรื่องนี้นี่คือนรกกำเนิดสารเปรตวิสัย กายโยมแตกทำลายปุ๊บโยมยังคิดเรื่องนี้โยมก็ไปอบายทันที เข้าใจไหมอัตภาพโยมก็จะได้ตรงนั้นซึ่งโยมว่าคนส่วนใหญ่เป็นไหมเป็น พระเจ้าจึงบอกมนุษย์ตายแล้วเนี่ยลงนรกกำเนิดสารเปรตวิสัยเท่าดินในมหาปฐพี ไอ้ที่หลุดมาเหลือมนุษย์หรือเทวดาเท่ากับเศษดินปลายเล็บ นิดเดียว นั้นเรื่องของการให้อภัยคือเราเราทำฝ่ายเราพระพุทธเจ้าให้อภัยเทวทัตแต่เทวทัตก็ไม่ให้อภัยพระพุทธเจ้ายังผูกพยาบาท ก็เป็นเรื่องของเทวทัตเป็นถึงพระเจ้าไปแก้ อะไรเทวทัตได้ไหมก็ไม่ได้ ถ้ามันเหตุปัจจัยไม่พอทั้งที่พระเจ้าก็พร่ำสอนภิกษุเทวทัตก็ฟังอยู่แต่ก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้านะอ่าอย่างเงี้ยนั้นคนก็มาถามพระเจ้าไงแล้วพระเจ้าเนี่ย สอนเก่งเนี่ยทำให้คนหลุดพ้นทั้งโลกได้ไหม หรือครึ่งโลกหรือหนึ่งในสามของโลกพระเจ้าก็นิ่ง เพราะพระเจ้าก็มองเห็นอยู่แล้วว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีธุลีในดวงตามากบ้างน้อยบ้าง อินทรีย์แก่กล้าบ้างอ่อนบ้างก็เปรียบเหมือนบัวสามเหล่าอยู่แล้ว ถูกต้องไหม อ่านะเข้าใจนะเรื่องอภัยไม่ต้องสนใจนะ เราทำเองได้แผ่เมตตาอภัยทานได้แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องคนอื่น
ต้องกังวลเรื่องคนอื่น
ใช่ว่าเขาจะให้อภัยเราไหมตัดไปเลยเรื่องของเขาอกุศลอยู่เขา
ไม่ต้องนั่งอุทิศบุญใช้แผ่เมตตาเป็นการเจริญเมตตาภาวนา
ใช่แค่นั้นเอง นะ